อู้ไอ้ด่างไอ้ด่าง มา มาเร็วๆ ไอ้ด่างไอ้ด่าง อู้แม่ลูกดกมันกี่ตัวนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวเชีย อู้ทั้งพ่อทั้งแม่ ไอ้มอมแมมมาไหมมอมแมม มอมแมมอู้ปากดำมอมแมมแต่เอา พอมาเว้ย มอมแมมมา อู้เบิงเบิงเบิงพี่น้อง <laughs> เป็นมิตรอยู่เป็นมิตรอยู่ อุ้ยสงสัยเจสิไปเอาอาหารมาสักถุงหนึ่งบ่นี่ ฮะ อู้ไอตาดำก็มี ไอตาดำก็มีโอ้ย แต่ว่ามีอันเจ้าของเด้อพี่น้องเจ้าของอันบ้านอยู่ข้างใน <laughs> น้องออกมาข้างนอกเนาะ อุ้ยคือเป็นตาฮักแท้เบิ่ง ตาดำมอมแมมมอมแมมอยู่ <laughs> สิมาพ่อพี่น้อง แต่ว่ามีอันเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อว่าเห็นเพิ่นมาเอิ่นไปบ่ โอ้ยเบิ่งมันก็เหมือนแต่ว่า อู้เป็นมิตรเป็นมิตรแต่ไอ้หน้ามอมแมมนี่เว้ย ไอ้หน้ามอมแมมเนี่ยมันสิเอาบ่นี่ หึ เบิ่งพี่น้อง พากันมาดมเจ๊ <laughs> มอมแมมมา อู้ไอ้ตาเดียวดูดูดู ดู ดูตาดูตามาเร็ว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  เป็นตาหักเนาะอุ้ย มา อุ้ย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  <laughs> ไปละพี่น้อง จะพาลูกไป สงสัยอันเพิ่นสิอันเลี้ยงไว้ถ้าเฝ้าบ้านมาพี่น้อง ไปละ อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยบ้านอยู่ข้างในนะพี่น้อง นี่สงสัยจะเป็นพ่อบ่หึอันนี้พ่อมันตินี่ หึพ่อมันก็คือจังบ่รอเท่าใดฮะลูกก็รอแท้ หึลูก เป็นมิตรอยู่ เป็นมิตรอยู่พี่น้องเป็นมิตรอยู่ ลูกมันคือรอแท้ ลูกคือรอแต่ลูก พ่อมันคือบ่รอเท่าใด <laughs> ไอ้พ่อลูกดกตินี่ ไอ้พ่อลูกดกบ่